สวัสดีจากญี่ปุ่นค่ะ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆเลยค่ะ แล้วก็ทุกคนเลยค่ะ มาเดินเล่นที่ร้านมือสองกันนะคะ ที่ญี่ปุ่นค่ะ ร้านนี้นะคะชื่อว่าร้าน Hardoff ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ ไปดูกันเลยค่ะเดินเข้ามาข้างในกันนะคะ เข้าไปดูกันเลยค่ะ ร้านนี้นะคะมีสาขาอยู่ทั่วญี่ปุ่นเลยค่ะ นี่นะคะเดินเข้ามานะคะ ก็เจอจักรยานมือสองนะคะ ก็มีราคาตั้งแต่ เจ็ดพัน เยนนะคะ ขึ้นไปนะคะ นี่ค่ะ สภาพก็ยังดีอยู่เลยนะคะ รับรองค่ะ ถ้าเพื่อนๆมาร้านมือสองนะคะ รับรองว่าตะการตาค่ะ เพราะว่าของเนี่ยเยอะมากๆเลยค่ะ อันนี้เป็น Talking Dick ค่ะ มือสองนะคะ ตรงนี้ก็เป็นพวกอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะคะ
すいません。
แล้วก็มีพวกจอคอมพิวเตอร์นะคะ อันนี้เป็นชุดกิโมโนค่ะ ก็มีของเด็กแล้วก็ของผู้ใหญ่นะคะ รองเท้าค่ะ รองเท้ากิโมโนนะคะตรงนี้นะคะก็เป็นแผนกเสื้อผ้าเด็กค่ะ แล้วก็รองเท้านะคะ คือเยอะมากๆเลยค่ะ ราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ แล้วก็สภาพดีด้วยค่ะ อันนี้ของเด็กค่ะ เป็นยี่ห้อไนกี้นะคะ อันนี้เป็นรองเท้าของเด็กนะคะ มิกกี้เฮาส์ค่ะ อันนี้ราคาแค่ ห้าร้อยห้าสิบ เยนนะคะ หรือว่าแค่ร้อยกว่าบาทเองค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ ก็เป็นมิกกี้เฮาส์เหมือนกันค่ะ อันนี้ราคาก็ถูกอยู่แล้วนะคะ ห้าร้อยห้าสิบ เยนนะคะ แถมนะคะ มีป้ายแดงๆแบบนี้นะคะ ก็ลดครึ่งราคาค่ะ ก็ตกคู่ละไม่ถึงร้อยบาทเลยค่ะ ถูกมากๆเลยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นพวกคาร์ซีทนะคะ แล้วก็เป็นของพวกเด็กทารกนะคะ baby เอ่อ baby seat นะคะ เตียงนอนเด็กนะคะ แล้วก็มีของเล่นเด็กค่ะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ อันนี้เป็นพวกกระเป๋านะคะ แล้วก็มีเอ่อกระเป๋ารันโดเซรุด้วยค่ะ กระเป๋าเด็กนักเรียนญี่ปุ่นนะคะ ถ้วยชามค่ะ เยอะแยะมากมายค่ะ บางทีนะคะ คนญี่ปุ่นก็คือได้ของขวัญนะคะ มาเป็นพวกถ้วยชามนะคะ เราก็ไม่ได้ใช้ค่ะ ก็เอามาขายนะคะ เป็นของรีไซเคิลค่ะ มาดูตรงนี้กันบ้างนะคะ ตรงนี้ก็เป็นพวกตู้นะคะ แล้วก็เตียงต่างๆนะคะ แล้วก็มีพวกลิ้นชักนะคะ ลายต่างๆเยอะมากๆเลยค่ะ เป็นตู้ไม้นะคะ แล้วก็เป็นไม้อย่างดีด้วยค่ะ ราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ ก็มีโซฟาด้วยนะคะ อันนี้ก็แค่ สี่พันสี่ร้อย เยนค่ะ มีพัดลมไดสันด้วยนะคะ อันนี้ค่ะ ยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ เครื่องซักผ้าก็มีค่ะ พัดลมนะคะ เครื่องดูดฝุ่นค่ะ คือมาที่นี่นะคะ คือมีทุกอย่างค่ะ คือเยอะมากๆค่ะ อันนี้ก็เป็นเตาแก๊สนะคะ สภาพก็ยังดีอยู่นะคะ พาไปดูของแบรนด์เนมกันค่ะ ไปดูกันค่ะ อันนี้ก็มีพวกกุชชี่นะคะ ชาแนลนะคะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ สภาพก็ใหม่ๆทั้งนั้นนะคะ ราคาก็ดีงามค่ะ ตรงนี้ก็เป็นพวกโค้ทนะคะ รองชอมนะคะ เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ตะการตานะคะ อันนี้ก็เป็นพวกแผนกนาฬิกานะคะ หลุยส์วิกตองนะคะ สภาพก็ดีๆทั้งนั้นเลยค่ะ ราคาก็น่าคบหานะคะ ไปดูแผนกเสื้อผ้ากันนะคะ ตอนนี้ญี่ปุ่นก็เข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ เสื้อผ้าก็จะเป็นเสื้อโค้ทเสื้อหนาวนะคะ ตรงนี้เป็นแผนกแคมปิ้งค่ะ ก็มีพวกเต็นท์นะคะ พวกเตาแก๊สนะคะ ที่ใช้ในการแคมปิ้งค่ะ กระติกเก็บความร้อนนะคะ เก็บความเย็นค่ะ เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ วันนี้นะคะ พามาดูที่ร้านมือสองนะคะ ของก็เยอะแยะมากมายเลยค่ะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามดูกันจนจบนะคะ วันหลังนะคะ Mama จะพาไปทัวร์ร้านมือสองอีกนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ